เราจะสามารถชุมนุมได้อย่างปลอดภัย
น้องสาวหลี่น้องสาวฟาง ครั้งก่อนจะได้สามัคคีธรรมกับทุกคนเพื่อเป็นพยานว่าองค์พระเยซูเจ้าได้เสด็จกลับมาแล้ว ในฐานะพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงจุติ ผู้ทรงแสดงความจริงมากมายและกำลังทรงงานแห่งการพิพากษาในยุคสุดท้าย
ใช่
ทุกคนรู้สึกว่างานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นไปตามคำเผย และอยากพิจารณาหนทางแท้จริง
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
พวกเขาตั้งคำถามมากมายที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้อย่างเต็มที่ วันนี้ช่วยสามัคคีธรรมกับเราในคำถามที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงพวกนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ถูกต้อง ฉันขอตั้งคำถามแรกเลยนะคะ องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าแกะเราย่อมฟังเสียงเรา แต่หลายปีมานี้เราถูกนำไปผิดทางโดยพวกศิษยาภิบาล เราทำเพียงรอการเสด็จมาบนก้อนเมฆและนำเราสู่อาณาจักรสวรรค์แทนที่จะเสาะหาเพื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า แม้จะมีผู้เป็นพยานถึงพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราก็ไม่ฟัง ผลก็คือเรารอพระองค์มาหลายปีแต่ก็ยังไม่ได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้า
คุณพูดถูก
ใช่ ใช่
ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า มีเพียงวันที่ฉันฟังคุณเป็นพยานถึงงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในยุคสุดท้าย ที่ฉันเข้าใจว่าจะเสด็จกลับมาเพื่อดำรัสพระวจนะเพื่อเรียกแกะของพระองค์ สิ่งสำคัญที่สุดในการรอการเสด็จมาคือต้องฟังพระสุรเสียง
ใช่
แต่ตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเราคือเราไม่รู้ว่าควรจะฟังพระสุรเสียงยังไง เรายังไม่สามารถแยกแยะระหว่างพระสุรเสียงของพระเจ้าและเสียงของมนุษย์ได้ ช่วยสามัคคีธรรมกับเราว่าจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งใดคือพระสุรเสียง
ตกลง
ใช่ ถูกต้องเลย นี่คือคำถามสำคัญ
จริงด้วย ถ้าเราไม่แยกแยะพระสุรเสียง เราก็ไม่มีทางที่จะรับพระองค์
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว เราไม่อาจรับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตลอดหลายปีมานี้ เพราะเราขาดสิ่งนี้
อืม
วันนี้เราต้องตั้งใจฟังให้มากๆ
เราต้องจดจ่อกับการฟังมากจริงๆ
ขอบคุณพระเจ้า เราฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ยังไง ความสามารถและความมากน้อยของประสบการณ์ของเราไม่สำคัญในเรื่องนี้ เมื่อเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า สิ่งที่เรารู้สึกเมื่อเราฟังพระวจนะมากมายของพระองค์คืออะไร ทันทีที่ได้ฟังพระวจนะเหล่านั้น เราก็รู้สึกว่านั่นคือความจริง มีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มาจากอานิสงส์ของประสบการณ์เรางั้นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นผลมาจากแรงบันดาลใจและการหยั่งรู้ สิ่งนี้พิสูจน์ว่าทุกคนที่มีหัวใจและวิญญาณสามารถรู้สึกได้ว่าพระวจนะมีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ นี่คือการได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า
มันเป็นความจริงจริงๆ
ยิ่งกว่านั้นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ระหว่างพระสุรเสียงพระเจ้ากับเสียงมนุษย์ก็คือ พระสุรเสียงของพระเจ้าคือความจริง มีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ เรารู้สึกได้ทันทีที่ได้ฟัง ไม่ว่าเราจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้หรือไม่ ความรู้สึกนั้นชัดเจน
ใช่
มันง่ายกว่าที่จะแยกแยะเสียงของมนุษย์ เรารู้สึกว่ามันเข้าใจได้และเข้าถึงได้ทันทีที่ฟัง เราไม่รู้สึกถึงฤทธานุภาพหรือสิทธิอำนาจในคำพูดมนุษย์สักนิด และแทบไม่อาจยืนยันได้ว่ามันคือความจริง นี่คือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างพระวจนะกับคำพูดมนุษย์
ใช่
ยกตัวอย่างเช่น เราเห็นว่าพระวจนะขององค์พระเยซูเจ้ามีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ เมื่อได้ฟังก็ยืนยันได้ว่าพระวจนะนั้นคือความจริง มันทั้งลึกล้ำ ลึกลับ และเกินกว่าการคาดเดาของมนุษย์ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ ขอบคุณพระเจ้า
ทีนี้มาดูคำพูดของอัครสาวกในพระคัมภีร์กัน แม้ว่าส่วนใหญ่จะมาจากความรู้แจ้งโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกมันก็ไม่มีสิทธิอำนาจหรือฤทธานุภาพ มันเป็นเพียงถ้อยคำที่ถูกต้องและให้ประโยชน์แก่ผู้คน เรามาถกกันเรื่อง มีมนุษย์คนไหนเอ่ยพระวจนะขององค์พระเยซูเจ้าได้หรือไม่
ไม่มี ไม่มีใครสามารถทำได้
ใช่ ใช่
ถูกต้องค่ะ นี่ยืนยันว่าพระวจนะขององค์พระเยซูเจ้าคือพระสุรเสียงพระเจ้า ด้วยการเปรียบเทียบนี้เราจะไม่สามารถแยกแยะพระสุรเสียงพระเจ้าจากเสียงมนุษย์ได้หรือ
ใช่
ใช่ใช่
เมื่อคุณพูดแบบนี้เราแน่ใจว่าต้องแยกแยะพระสุรเสียงของพระเจ้าออกแน่ มันค่อนข้างเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ยอดไปเลย
จริงด้วยขอบคุณพระเจ้า
จริงด้วยขอบคุณพระเจ้า
นี่น้องสาว ฉันอยากฟังว่าพวกคุณแน่ใจได้ยังไงว่าพระสุรเสียงของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือพระสุรเสียงพระเจ้า คุณช่วยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่วยอธิบายให้เราด้วย
ช่วยให้เราด้วย
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงแสดงพระวจนะมากมายในการทรงงานพิพากษาในยุคสุดท้าย เราเองไม่หมายรู้พระสุรเสียงจนกระทั่งเราได้ยินสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพในพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ซึ่งเป็นความจริงทั้งหมด มาดูวิดีโอการบรรยายพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กัน มาฟังให้เห็นว่าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงและเป็นพระสุรเสียงพระเจ้าจริงๆดีไหม
ได้เลย
ได้เลย
มันวิเศษมากตอนที่เราดูครั้งก่อนคุณก็ดูด้วยสิ
เยี่ยม
ตลอดทั่วทั้งจักรวาลเรากำลังทำงานของเรา และในทิศตะวันออกเสียงกระแทกสนั่นราวฟ้าร้องดังขึ้นอย่างไม่รู้จบ ทำให้ชนชาติทั้งปวงและคณะนิกายทั้งหมดสั่นสะเทือน เป็นเสียงของเรานั่นเองที่ได้นำทางพวกมนุษย์ทั้งหมดเข้ามาสู่ปัจจุบัน เราจะทำให้พวกมนุษย์ทั้งหมดถูกพิชิตโดยเสียงของเรา ตกลงสู่กระแสนี้ และนบนอบต่อหน้าเรา ด้วยเหตุที่เราได้เรียกคืนพระสิริของเราจากแผ่นดินโลกทั้งหมด และได้ให้พระสิรินั้นปรากฏขึ้นใหม่ในทิศตะวันออกนานมาแล้ว ใครบ้างไม่ทวินหาที่จะได้เห็นพระสิริของเรา ใครบ้างไม่รอคอยการกลับมาของเราอย่างกระวนกระวายใจ ใครบ้างไม่กระหายการปรากฏอีกครั้งของเรา ใครบ้างไม่คะนึงหาความดีงามของเรา ใครบ้างจะไม่มาหาความสว่าง ใครบ้างจะไม่เฝ้ามองความมั่งคั่งของคานาอัน ใครบ้างไม่ทวินหาการกลับมาของพระผู้ไถ่ ใครบ้างไม่ชื่นชมองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ เสียงของเราจะแผ่ไปทั่วทั้งแผ่นดินโลก เมื่อเผชิญหน้ากับประชากรที่เราเลือกสรร เราปรารถนาที่จะกล่าววจนะแก่พวกเขาเพิ่มเติมอีก เรากล่าววจนะของเราต่อทั้งจักรวาลและต่อมวลมนุษย์ ราวกับเสียงฟ้าร้องอันเปี่ยมพละกำลังที่ทำให้ภูเขาและแม่น้ำสั่นสะเทือน ดังนั้นวจนะในปากของเราจึงได้กลายเป็นขุมทรัพย์ของมนุษย์ และพวกมนุษย์ทั้งหมดก็ทนุถนอมวจนะของเรา ฟ้าแลบนั้นส่องแสงวาบจากทิศตะวันออกตลอดทางไปจนถึงทิศตะวันตก วจนะของเราเป็นวจนะที่มนุษย์ไม่เต็มใจที่จะละทิ้งไป และในเวลาเดียวกัน ก็พบว่าวจนะเหล่านั้นยากอย่างถึง แต่ก็ชื่นบานในถ้อยคำเหล่านั้นอย่างหาได้ปาน พวกมนุษย์ทั้งหมดล้วนเปรมปรีและเต็มไปด้วยความชื่นบานยินดี เฉลิมฉลองการมาของเราราวกับทารกแรกเกิด โดยเสียงของเราเราจะนำพาพวกมนุษย์ทั้งหมดมาอยู่ต่อหน้าเรา นับจากนั้นเป็นต้นไป เราจะเข้าสู่เผ่าพันธุ์ของพวกมนุษย์อย่างเป็นทางการ เพื่อที่พวกเขาจะได้มานมัสการเรา ด้วยพระสิริที่เราแผ่รัศมีและวจนะในปากของเรา เราจะทำเช่นนั้นจนพวกมนุษย์ทั้งหมดมาอยู่ต่อหน้าเรา และเห็นว่าฟ้าแลบนั้นส่องแสงวาบจากทิศตะวันออก และว่าเรายังได้ลงมาสู่ภูเขามะกอกเทศแห่งทิศตะวันออกเช่นกัน พวกเขาจะเห็นว่าเราได้อยู่บนแผ่นดินโลกมานานแล้ว ไม่ใช่ในฐานะบุตรของพวกยิวอีกต่อไป แต่ในฐานะฟ้าแลบแห่งทิศตะวันออก ด้วยเหตุที่เราได้คืนชีพมานานแล้ว และได้ไปจากท่ามกลางมวลมนุษย์แล้ว และจากนั้นได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งด้วยพระสิริท่ามกลางพวกมนุษย์ เราคือพระองค์ผู้ทรงได้รับการนมัสการมาหลายยุคสมัยนับไม่ถ้วนก่อนปัจจุบันนี้แล้ว และเรายังเป็นทารกที่ถูกคนอิสราเอลละทิ้งมาหลายยุคสมัยนับไม่ถ้วนก่อนปัจจุบันนี้แล้วเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นเราคือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ซึ่งเปี่ยมสง่าราศีแห่งยุคปัจจุบัน
อาเมน
อาเมน
ให้ทั้งหมดนั้นจงมาอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของเรา และเห็นโฉมหน้าอันเปี่ยมสง่าราศีของเรา ได้ยินเสียงของเรา และเฝ้ามองกิจการของเรา นี่คือเจตจำนงครบถ้วนบริบูรณ์ของเรา มันคือจุดสิ้นสุดและจุดสุดยอดของแผนการของเรา รวมทั้งจุดประสงค์ของการบริหารจัดการของเรา ให้ทุกชนชาตินมัสการเรา ทุกภาษายอมรับเรา มนุษย์ทุกคนมอบความเชื่อของเขาในตัวเรา และผู้คนทุกคนอยู่ภายใต้การกะเกณฑ์โดยเรา
อาเมน
อาเมน
อาเมน พระวจนะพวกนี้เปลี่ยนไปด้วยสิทธิอำนาจ
ใช่ฉันรู้สึกว่านี่เป็นพระสุรเสียงของพระเจ้าได้
ใช่
เมื่อเราหันหน้าพูดกับจักรวาล มวลมนุษย์ทั้งปวง ได้ยินเสียงเรา และในทันใดนั้นเอง ก็มองเห็นงานทั้งหมดที่เราได้ทำลงไปทั่วทั้งจักรวาล พวกที่ตั้งตนต่อต้านเจตจำนงแห่งเรา กล่าวคือ ผู้ที่ต่อต้านเราด้วยความประพฤติของมนุษย์ จะต้องตกอยู่ภายใต้การตีสอนของเรา เราจะนำเอามวลหมู่ดารามหาศาลในสวรรค์ชั้นฟ้ามา และทำให้พวกมันใหม่ และดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็จะถูกทำให้ใหม่เพราะเรา ผืนฟ้าทั้งหลายจะไม่เป็นเหมือนดังที่พวกมันเคยเป็นอีกต่อไป และสิ่งต่างๆนับหมื่นแสนบนแผ่นดินโลกจะถูกทำใหม่ ทั้งหมดจะกลายเป็นครบบริบูรณ์โดยผ่านทางวจนะของเรา ประชาชาติทั้งหลายภายในจักรวาลจะถูกแบ่งกั้นสัดส่วนใหม่ และแทนที่ด้วยราชอาณาจักรของเรา เพื่อที่ประชาชาติบนแผ่นดินโลกจะหายลับไปตลอดกาล และทั้งหมดจะกลายเป็นราชอาณาจักรหนึ่ง ซึ่งนมัสการเรา ประชาชาติทั้งมวลแห่งแผ่นดินโลกจะถูกทำลายและยุติการดำรงอยู่ พวกมนุษย์ภายในจักรวาล บรรดาพวกที่เป็นของมารทั้งหมดจะถูกทำลายจนสิ้นซาก และพวกที่บูชาซาตานทั้งหมดจะคว่ำขมำลงโดยไฟของเราที่กำลังเผาผลาญ นั่นก็คือ ยกเว้นบรรดาผู้ที่อยู่ในกระแสตอนนี้ ทั้งหมดจะกลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อเราตีสอนกลุ่มชนทั้งหลาย บรรดาผู้ที่อยู่ในโลกศาสนาจะคืนสู่อาณาจักรของเรา ถูกงานของเราพิชิตในขอบข่ายที่ต่างกันไป เนื่องเพราะพวกเขาจะได้เห็นการลงมาจุติขององค์หนึ่งเดียวผู้บริสุทธิ์ โดยการขี่เมฆขาวแล้ว ผู้คนทั้งหมดจะถูกแยกจากกันตามประเภทของพวกเขา และจะได้รับการตีสอนที่สมน้ำสมเนื้อกับการกระทำของพวกเขา ผู้คนทั้งหมดที่ได้ยืนต้านเราจะมีอันพินาศ นั่นคือสำหรับบรรดาผู้ที่ความประพฤติของพวกเขาบนแผ่นดินโลกไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา พวกเขาจะดำรงอยู่บนแผ่นดินโลกต่อไป ภายใต้การปกครองของบุตรทั้งหลายของเรา และประชากรของเรา ทั้งนี้ก็เพราะวิธีการที่พวกเขาได้พ้นผิดด้วยตัวพวกเขาเอง เราจะเปิดเผยตัวเราต่อกลุ่มชนนับหมื่นแสน และชนชาตินับหมื่นแสน และด้วยเสียงของเราเอง เราจะส่งเสียงก้องไปบนแผ่นดินโลก ป่าวประกาศถึงการเสร็จสิ้นงานอันยิ่งใหญ่ของเรา เพื่อที่มวลมนุษย์ทั้งปวง จะได้เห็นด้วยตาของพวกเขาเอง
อาเมน
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายมาอ่านพระวจนะดังๆกันอีกสักบทเถอะ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
ช่วยเปิดหน้าสามร้อยสามสิบสองด้วย
ฉันอยากจะอ่านค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่า เมื่อตอนที่เราสร้างโลกเราวางรูปแบบทุกสรรพสิ่งตามประเภทของมัน วางทุกสรรพสิ่งที่มีรูปทรงไว้ในประเภทเดียวกัน เมื่อปลายทางของแผนการจัดการของเราใกล้เข้ามา เราจะคืนสภาวะเดิมของสิ่งที่สร้างเราจะคืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับสู่วิถีที่มันเคยเป็น โดยเปลี่ยนแปลงอย่างลุ่มลึก เพื่อที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนสู่อ้อมอกของแผนการของเรา เวลานั้นมาถึงแล้ว ช่วงระยะสุดท้ายของแผนการของเรากำลังใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วโลกเก่าที่ช่างไม่สะอาดเจ้าจะตกอยู่ภายใต้วจนะของเราอย่างแน่นอนเจ้าจะถูกแผนการเราลดทอนไปเป็นสิ่งที่ไม่ใช่อะไรเลยอย่างแน่นอน สิ่งทรงสร้างนับหมื่นแสนเจ้าทั้งหมดจะได้รับชีวิตใหม่ภายในวจนะของเราและมีพระเจ้าซึ่งทรงอธิปไตยของพวกเจ้าโลกใหม่ที่บริสุทธิ์และไร้มลทิน พวกเจ้าจะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ภายในพระสิริของเราอย่างแน่นอนภูเขาซีโยนจะไม่เงียบงันต่อไปอีกแล้ว เราได้กลับมาอย่างมีชัยแล้ว จากท่ามกลางการทรงสร้างเราพินิจทั้งแผ่นดินโลก บนแผ่นดินโลกมวลมนุษย์ได้เริ่มชีวิตใหม่ และได้มาซึ่งความหวังใหม่ ประชากรของเราเหตุใดพวกเจ้าจึงไม่สามารถคืนชีวิตกลับมาได้ภายในความสว่างของเราเหตุใดพวกเจ้าจึงไม่สามารถกระโดดโลดเต้นเพื่อความชื่นบานภายใต้การนำของเราแผ่นดินและห้วงน้ำกำลังพากันร้องตะโกนอย่างยินดีปรีดาอิสราเอลคืนชีพไฉนเจ้าจึงไม่รู้สึกภาคภูมิใจเพราะการลิขิตไว้ล่วงหน้าของเรา ผู้ใดกันเล่าที่ได้ร่ำไห้ผู้ใดกันเล่าที่ได้พิลาปคร่ำครวญ อิสราเอลประเทศเก่านั้นไม่มีอยู่อีกต่อไปและอิสราเอลของวันนี้ได้ผงาดลุกขึ้นแล้วตั้งตรงและตระหง่านค้ำอยู่ในพิภพนี้และได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในหัวใจของมนุษยชาติทั้งมวลอิสราเอลของวันนี้จะบรรลุแหล่งกำเนิดแห่งการดำรงอยู่โดยผ่านทางประชากรของเราอย่างแน่นอนโอ้อียิปต์ที่น่าชังแน่ใจหรือไม่ว่าเจ้าไม่ได้ยังคงยืนต้านเราอยู่เจ้าฉวยประโยชน์จากความปราณีของเราและพยายามหนีการตีสอนของเราได้อย่างไรกันเจ้าไม่ดำรงอยู่ภายในการตีสอนของเราได้อย่างไรกัน บรรดาผู้ที่เรารักทั้งหมดจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดรและพวกที่ยืนต้านเราทั้งหมดก็จะถูกเราตีสอนไปชั่วนิรันดรอย่างแน่นอนเพราะเราเป็นพระเจ้าที่หวงแหนและจะไม่ละเว้นพวกมนุษย์ไว้เลยแม้แต่น้อยสำหรับทั้งหมดที่พวกเขาได้ทำลงไป เราจะเฝ้าดูหมดทั้งแผ่นดินโลกและในการปรากฏทางทิศตะวันออกของโลกพร้อมกับความชอบธรรมบารมีความพิโรธและการตีสอนนั้นเราจะเปิดเผยตัวต่อมวลมนุษยชาติ
อาเมน นี่ดูสิอ่านดูนะ
ขอบคุณพระเจ้า
ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
มันยอดมาก
คุณสามารถบอกได้ไหมว่านี่คือพระสุรเสียงพระเจ้า
พระวจนะของพระองค์มีสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพจริง
ๆใช่
เป็นพระสุรเสียงพระเจ้าที่แท้จริง
พระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์น่าตกใจมาก คุณพูดถูกไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถเอ่ยวจนะพวกนี้ได้มันคือพระสุรเสียงพระเจ้า
พระสุรเสียงของพระเจ้า ทำไมฉันถึงไม่สามารถฟังมันล่ะมันเหมือนคนพูดมากเลย
ใช่พวกศิษยาภิบาลเข้าใจพระคัมภีร์มากกว่าเราพวกเขายังไม่อาจบอกความต่างได้เราจะแยกแยะพระสุรเสียงได้ไง
พระวจนะของพระองค์ช่างมหัศจรรย์ ฟังแล้วฉันมีความเคารพอย่างลึกซึ้ง
ใช่
พระวจนะก็คือพระวจนะจริงอยู่ที่เราไม่เข้าใจความจริงและไม่รู้จักพระเจ้าเมื่อเราได้ฟังพระสุรเสียงเรามีความรู้สึกที่ต่างออกไปมาก
คุณพูดถูกที่สุดเลย
ครั้งนี้ทุกคนสามารถฟังพระสุรเสียงพระเจ้าได้
ใช่
ใช่เราก็สามารถฟังมันเช่นกัน
ขอบคุณพระเจ้าเมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราก็รู้สึกเหมือนกัน เรารู้สึกได้ว่านี่คือพระเจ้ากำลังตรัสกับมนุษยชาติ นอกจากพระเจ้าแล้วจะมีใครสามารถพูดกับมนุษยชาติทั้งมวลได้อีก ใครจะสามารถแสดงต่อมนุษยชาติถึงพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ได้ ใครจะสามารถประกาศถึงแผนของพระเจ้าสำหรับงานของพระองค์ในยุคสุดท้ายบทอวสานและบั้นปลายมวลมนุษย์ ใครสามารถประกาศต่อจักรวาลถึงประกาศกฤษฎีกาบริหารของพระเจ้าอย่างเคร่งขรึมได้
นอกจากพระเจ้าไม่มีใครสามารถทำได้
ใช่
มันคือหนทางนี้จริงๆมีเพียงพระเจ้าที่ทำแบบนี้ได้
นั่นถูกต้องอย่างที่สุด
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสต่อมนุษยชาติทั้งปวงและให้มนุษย์ได้รู้ถึงฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจของพระวจนะ พระวจนะคือการทรงแสดงโดยตรงของพระเจ้าคือพระสุรเสียงพระเจ้า
อาเมน
พระวจนะทั้งหมดดำรัสโดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นราวกับว่าพระเจ้าได้ทรงยืนอยู่บนสวรรค์ชั้นที่สามและตรัสกับมนุษยชาติทั้งปวง ที่นี่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ตรัสในฐานะของพระผู้สร้างแก่มนุษยชาติทรงสำแดงต่อมนุษยชาติในพระอุปนิสัยอันชอบธรรมและเปี่ยมบารมีซึ่งไม่ทนต่อการทำให้ขุ่นเคืองเมื่อแกะของพระเจ้าฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แม้ตอนแรกพวกเขาจะไม่เข้าใจความจริงและไม่มีประสบการณ์ในพระวจนะพวกเขาก็รู้สึกได้ว่าพระวจนะทุกคำของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจและยืนยันได้ว่านั่นคือพระสุรเสียงพระเจ้าและเป็นพระดำรัสโดยตรงของพระวิญญาณของพระเจ้า
อาเมน
ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกเพียงต้องได้ยินพระวจนะเพื่อยืนยันว่านั่นคือพระสุรเสียงของพระองค์แล้วทำไมพวกศิษยาภิบาลของโลกศาสนาถึงได้กล่าวโทษพระเจ้าล่ะ
ใช่ทำไม
เหล่าศัตรูของพระคริสต์ที่ไม่หมายรู้การทรงจุติและไม่ยอมรับว่าพระเจ้าสามารถดำรัสความจริง แม้ว่าพวกเขาเห็นความจริงทั้งหมดที่พระเจ้าดำรัส และรู้สึกว่าพระวจนะมีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ พวกเขาก็ยังไม่เชื่อว่าพระเจ้าตรัสในวิธีนี้ได้ และไม่ยอมรับทุกสิ่งที่พระเจ้าดำรัสว่าเป็นความจริง ปัญหาคืออะไร คุณแยกแยะได้ไหม พระเจ้า ผู้ทรงจุติมาในยุคสุดท้ายตรัสต่อมนุษยชาติทั้งปวง แต่มีเรากี่คนกันที่ฟังพระสุรเสียงได้
ใช่
วันนี้มีคนหลายคนในโลกศาสนาที่มองเห็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสแต่พวกเขาไม่อาจฟังพระสุรเสียง และยังปฏิบัติต่อพระวจนะราวกับถ้อยคำมนุษย์ และยังใช้มโนคติของมนุษย์เพื่อตัดสินว่าร้ายและกล่าวโทษพระองค์ คนเหล่านี้มีใจยำเกรงพระเจ้าหรือไม่
ไม่มี
ไม่มี
พวกเขาไม่ได้เหมือนกับพวกฟาริสีในอดีตหรอกหรือทุกคนเกลียดชังความจริงและกล่าวโทษพระเจ้า
ใช่ ใช่จริงด้วย
พระวจนะเปี่ยมสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพยิ่งแต่พวกเขาไม่ฟังเลยว่านี่คือพระสุรเสียงพระเจ้าผู้คนเช่นนี้เป็นแกะของพระเจ้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ พวกเขาไม่อาจฟังพระสุรเสียงพระเจ้าจึงไม่ใช่แกะของพระเจ้าแน่
จริงด้วย
ใช่ หัวใจของพวกเขามืดบอด แม้ได้ฟังพวกเขาก็ไม่รู้แม้ได้เห็นพวกเขาก็ไม่เข้าใจ คนเช่นนี้คู่ควรถูกรับขึ้นไปได้อย่างไร
พวกเขาไม่สามารถถูกรับขึ้นไปได้จริงๆ
ใช่
พระเจ้าทรงจุติมาเป็นมนุษย์ในยุคสุดท้ายได้ดำรัสความจริงและทรงเปิดโปงผู้คนในวงศาสนา ผู้เชื่อที่แท้จริงและผู้เชื่อปลอม ผู้ที่รักในความจริงและผู้ที่เกลียดชังมัน ทั้งหญิงพรหมจารีมีปัญญาและโง่ทุกคนย่อมถูกแยกไปตามกลุ่มตนเองโดยธรรมชาติอย่างแน่นอน เหมือนที่พระเจ้าตรัสว่าทุกคนที่เลวจะถูกตีสอนด้วยพระวจนะที่ตรัสจากพระโอษฐ์พระเจ้า ทุกคนที่ชอบธรรมจะได้รับการอวยพรจากพระวจนะที่ตรัสจากพระโอษฐ์พระเจ้า
อาเมน
ฉะนั้นผู้ที่สามารถฟังพระสุรเสียงพระเจ้าได้รับการเสด็จมาครั้งที่สองและถูกรับขึ้นไปหน้าบัลลังก์พระเจ้าเพื่อร่วมงานเลี้ยงสมรสพระเมษโปดก คนเหล่านี้คือหญิงพรหมจารีมีปัญญาผู้โชคดีที่สุดในมวลมนุษย์
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
งานของพระเจ้าช่างมีเอกลักษณ์และสัมพันธ์กับชีวิตจริง ทรงพระปรีชาญาณยิ่ง
อาเมน
พระเจ้าทรงมาจุติและได้ตรัสเพื่อสร้างจุดแยกแยะความต่างของหญิงพรหมจารีมีปัญญากับโง่
ใช่
พระวจนะตัดสินว่าคนไหนจะได้ถูกรับขึ้นไปและคนไหนจะถูกกำจัด นี่แสดงความยุติธรรมและชอบธรรมของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ทรงไม่ได้โปรดปรานใครมากกว่าใครเลย
ใช่ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า